รายการ Friday Special สนับสนุนโดย บริษัทไทยเลนอาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัด โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 บริษัท Star f a c จำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า
ก็ต้องคันแค่คำเดียวคือเหนือกว่าคนอื่น ก็ล่าสุดเราก็คือ rebrand เราใหม่
Rebrand
ครับผม
rebrand จาก The Emperor House เป็นอะไรครับ
เป็น Emperor คำเดียว แต่วันนี้เนี่ยพอเราไปนำเสนอเขาว่า โอ้โหเฮ้ยคุณสร้างได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืมอืมอืม
เอาอีกสิ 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 มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นะครับ
บ้านหลังแรกที่สร้างในนามของ Emperor เนี่ยมูลค่าเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองล้าน
ยี่สิบสอง ล้านนะฮะ
ครับผม
อันนี้หลังแรกในนามของ Emperor นะครับ และถ้าบ้านที่มีมูลค่าสูงสุดที่ Emperor เคยสร้างให้เนี่ยสูงสุดหลังละเท่าไหร่ครับ
สามร้อยยี่สิบล้าน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือขงเบ้งเป็นคนที่มีข้อมูลเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณต้องรู้ข้อมูลของคู่แข่ง วันนี้เนี่ยใครทำธุรกิจเนี่ยถ้าไม่มีแผนธุรกิจเนี่ยผมว่าประสบความสำเร็จยากปีนี้เนี่ยน่าจะหดตัวแต่ก็คงอยู่ในระดับแค่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์
อาจจะหดตัว
ครับผม
อาจจะหดตัวลงมาเล็กน้อย
ครับผมเล็กน้อย
แล้วปีหน้าปีห้าเก้าแนวโน้มจะเป็นยังไงครับ
ปีหน้าน่าน่าจะอืม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Friday Special คุยสบายๆสไตล์สองรุมหนึ่งปีสองนะครับ
สองครับ
พี่ขุมครับคุณสุขุมธรรมนีวงศ์และผมยุทธนากระบวนแสงนะครับ
ครับ
และวันนี้ครับตอนที่สองของ Emperor นะครับ
ครับ
พี่ขุมครับ
ครับ
ในสัปดาห์ที่แล้วที่คุยกันเรื่องการสร้างแบรนด์ของ Emperor เนี่ยพี่ขุมว่าเด่นไหม
โอ้โหผมว่าพี่เขาเข้าใจตัวเองดีครับพี่ยุทธ
พี่อ้วนอ่ะ
พี่อ้วนเข้าใจตัวเองดีเข้าใจตัวเองดีมากเลย
เฮียอ้วนอ่ะ
เพราะว่าทุกๆครั้งที่เราจะปรับตัวพี่ยุทธไม่ว่าเราจะเปลี่ยนลุคตัวเอง เปลี่ยนลุคบริษัท
อืม
เปลี่ยนภาพลักษณ์ขององค์กรหรือเปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเองเนี่ยต้องรู้จักตัวเองดีก่อนนะพี่ยุทธ
ครับ
พี่อ้วนเองเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามองตัวเองเห็น ดูตัวเองขาดด้วย
ใช่
และสามารถอยู่ใน segment ที่อยู่รอดมาถึงทุกวันนี้ได้
อ่า
ผมว่าเก่งมาก สิ่งที่ยากที่สุดของเขาในการวางแผนในการปิดโครงการคือ การส่งมอบบ้านแล้วโอน
ยากตอนนี้นี่แหละ
ยากมาก
เออ
ยากมาก แล้วเพราะฉะนั้นพี่ยุทธคิดดูว่าสามร้อยล้านเนี่ย
นะ
จะมีความยากแตกต่างกันหรือไม่แตกต่างกันยังไงเดี๋ยวต้องคุยกัน
เอาละครับมาถึงสัปดาห์นี้ตอนที่ สอง ตอนจบนะครับเราจะกลับมาคุยกับเฮียอ้วนหรือพี่อ้วนของเราจาก Emperor กันต่อนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่จะเดินหน้าต่อไปจากนี้ไปอะไรคือแนวโน้มของธุรกิจรับสร้างบ้านหรูอะไรคืออนาคตของ Emperor และเขาได้นำเอาภูมิปัญญาตะวันออกมาปรับใช้กับการทำงานและชีวิตส่วนตัวอย่างไรติดตามชมกันได้เลยในสัปดาห์นี้ครับ คุณสุรัตน์ชัย กึงฮะกิจประธานกรรมการบริหารของ Emperor นะครับสวัสดีพี่อ้วนกันอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อ้วนครับ
สวัสดีครับพี่กุ
พี่อ้วนมองไงครับกับธุรกิจรับสร้างบ้านในบ้านเราโดยรวมในไตรมาสสี่ปีนี้และก็มองยาวไปถึงปีหน้าปีห้าเก้าครับ
คือธุรกิจโดยรวมเนี่ยก็ก็อย่างที่ทราบๆกันนะครับว่าปีนี้มันไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ
ผมว่าธุรกิจรับสร้างบ้านก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ แต่เนื่องจาก ธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ย มันจะไม่ค่อยจะเซนซิทีฟหรือไม่ค่อยจะอ่อนไหวกับภาวะที่ขึ้นลงของตลาดมากนักนะครับนะครับ
ไม่ผันผวนตามเศรษฐกิจมากนัก
ไม่ค่อยได้ผันผวนนะครับเพราะว่าธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยจะเป็นธุรกิจที่ตอบสนองดีมานด์ที่แท้จริง คือหมายความว่าคนที่มีเงินเนี่ยเขาจะเก็บเงินไปละนะครับเตรียมตัวจะสร้างละมีที่ดินพร้อมแล้วนะครับพอเศรษฐกิจไม่ดีก็จะ เก็บเงินไว้ก่อนก็แล้วกันจะมีบางส่วนเท่านั้นเองมันคาดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะหดตัวแต่ก็คงอยู่ในระดับแค่ประมาณสัก
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
อาจจะหดตัว
ครับผม
อาจจะหดตัวลงมาเล็กน้อย
ครับผมเล็กน้อย
แล้วปีหน้าปีห้าเก้าแนวโน้มจะเป็นยังไงครับ
ปีหน้าน่าน่าจะผมคิดว่าคงจะไม่แตกต่างจากปีนี้มากนักนะครับ
อืม
ก็คือน่าจะอยู่ทรงๆละ
ครับ
ทรงๆละนะครับขึ้นอยู่กับว่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแค่ไหนนะครับถ้าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีก็คิดว่าน่าจะผงกหัวขึ้น
อ่า ครับ
ได้นะครับ
ครับถ้าถามให้ลึกลงไปโฟกัสเฉพาะตลาดธุรกิจรับสร้างบ้านหรูตั้งแต่ห้าสิบล้านขึ้นไปล่ะครับ
ครับ
จะเป็นยังไงจะเหมือนกับธุรกิจรับสร้างบ้านโดยรวมไหม
คือยิ่งยิ่งยิ่งเซนซิทีฟน้อยเข้าไปอีกนะครับคือถ้าตลาดหดตัวเขาก็ยังไปเขาเรื่อยๆ อย่างที่บอกถ้าเกิดสมมุติว่าตลาดดีเขาก็จะดีขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะคนพวกนี้เขาเตรียมเงินไว้
ครับ
พอสมควรอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าลูกค้าผมเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสร้างเงินสดทั้งนั้น
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้กู้แบงก์
ผมมองมองมองอีกมุมหนึ่งจากที่พี่อ้วนพูดนะครับว่า
ครับ
ที่ดินกับบ้านเนี่ยเผอิญเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งที่มูลค่าการเจริญเติบโตมันไปด้วยทุกปีด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่สร้างวันนี้อีกสิบปีอาจจะสร้างแพงกว่านี้ก็ได้นะ
อ่าใช่เลยใช่เลย
บางทีคนอาจจะคิดแบบนี้นะครับพี่ยุทธ
อืม ครับ
บนความจำเป็นบ้านเองก็เป็นหนึ่งในสี่ปัจจัยหลักที่เราจะต้องต้องมีอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าวางแผนจะสร้างแล้ว แล้วคิดว่าทำไมสร้างวันนี้วันหน้าก็ต้องสร้างเอานะ
ครับ
มองวิกฤตเป็นโอกาสอาจจะสร้างถูกก็ได้นะพี่ยุทธ
อ่า
ในเมื่อสภาวะไม่ดีไม่ได้มีความแข่งขันมาก
ใช่ครับ
ผู้ผู้ที่รับจ้างสร้างเองก็มีเวลาพอที่จะทำบ้านให้เราได้ดีขึ้นป่ะไม่รู้
เออ นะ คิดได้เหมือนกันนะเออลูกค้าเขาน้อยๆเขาอาจจะมาให้ความสนใจให้รายละเอียดกับเรามากขึ้นก็ได้นะ
ได้ครับครับ ครับ ครับ
ถ้าคิดจากมุมผู้บริโภคนะครับ
และเดี๋ยวเศรษฐกิจดีขึ้นเดี๋ยวจะแพงกว่านี้ไหม
<laughs>
ทุกๆปีที่ค่าก่อสร้างแพงขึ้น เขาเขาเฉลี่ยกันว่าในหนึ่งหนึ่งปีเนี่ยค่าก่อสร้างจะแพงขึ้น โดยเฉลี่ยที่ผ่านมาสิบปีในประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ทุกๆปี
คือ คือจะแพงขึ้นทุกปีทุกปี
ครับวันนี้สร้างหนึ่งล้านปีหน้าจะสร้างหนึ่งล้านสองแสน วันนี้สร้างร้อยล้านปีหน้าจะสร้างหนึ่งร้อยยี่สิบล้านก็ได้
อย่า อย่าแค่นั้นเลย ไม่รู้จะทำอะไรก็มาสร้างบ้านดีกว่า
ถ้าจำเป็นต้องสร้างก็เอาสร้างซะเลย
สร้างซะเลย อาจจะไม่ต้องรอก็ได้นะครับ
ครับและบนสภาวะเศรษฐกิจที่หดตัวเนี่ยพี่ยุทธครับ ในมุมมองของการทำธุรกิจรถเช่านะครับมันทุกอย่างมันไม่ได้เหลือศูนย์นะ ก็ยังคงมีปัจจัยและมีกำลังซื้อแฝงอยู่
อืม
ซึ่งเพียงแต่ว่าเราไปขายกลุ่มคนพวกนั้นได้ถูกกลุ่มหรือเปล่า
ใช่
ครับ
ตลาดแบบนั้นได้ถูกตลาดไหม
ครับ
ไม่มีอะไรเหลือศูนย์นะพี่ยุทธ
ครับครับ
ข้าวยังไม่เหลือศูนย์รถไม่เหลือศูนย์บ้านไม่เหลือศูนย์ทุกอย่างก็ยังคงอยู่ในระดับที่มีกินมีใช้แต่ว่าเราอาจจะต้องจับให้ถูก segment
ครับ
อืม
ตลาดรับสร้างบ้านหรูกับตลาดรถหรูเนี่ยใกล้เคียงกันไหม
น่าจะใกล้เคียงกันนะผมฟังดูแล้วใกล้เคียงกันมาก นะครับอย่างที่พี่ขุมว่าคือทุกสภาวะจะมี กลุ่มเป้าหมายจะมี segment ของตัวเองเสมอ
อืม
นะครับก็ มันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะแย่ทุกคน
ครับ
ยังมียังยังอาจจะยังมีอยู่กลุ่มหนึ่งหรือหลายๆกลุ่มเล็กๆที่ยังดีอยู่หรือดีกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับ
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใกล้เคียงกัน
อันนี้ยืนยัน
ครับ
ระหว่างรับสร้างบ้านหรูกับรถหรูนะฮะ
ใกล้เคียงกัน ใช่ครับใกล้เคียงกันมาก
กลับมาที่ Emperor
ครับ
ไม่ใช่รับสร้างบ้านแต่เพียงอย่างเดียวใช่ไหมครับเฮียอ้วน
ครับผมก็คือครบวงจรของของการสร้างบ้านนะครับก็คือตัว
หนึ่ง
Emperor House เองนะครับ
ครับ
แล้วก็มี Emperor ดี วัน
ครับ
นะฮะก็คือออกแบบ
ทำอะไรครับ
ออกแบบออกแบบบ้าน
ครับ
นะครับแล้วก็มี Leo Angelo ก็คือนำเฟอร์นิเจอร์จากต่างประเทศเข้ามานะครับแล้วก็มีธนบดีธนบดีนี่ก็จับตลาดรองมานะครับก็มีตลาดพวกคอนโดอะไรพวกนี้
ครับ เป็นออกแบบตกแต่ง
เป็นออกแบบตกแต่งใช่ครับ
อ๋อ นะครับ มีตั้งแต่ออกแบบตกแต่งรับเหมาสร้างบ้านนะ ตกแต่งภายใน แล้วก็นำเข้าเฟอร์นิเจอร์หรูจากต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้คือธุรกิจนะ สามด้านหลักๆนะครับ แต่ว่าเป็น สี่ บริษัทนะครับ ในเครือของ Emperor นะครับ ในฐานะที่เคยเอ่อเขียนแผนธุรกิจและเอาไปใช้ได้จริงจนประสบความสำเร็จมาแล้ว อะไรคือความสำคัญและจำเป็นของการทำธุรกิจที่จำเป็นต้องมีแผนธุรกิจ เชิญครับเฮียอ้วน
คือจริงๆแผนธุรกิจที่ดีเนี่ยควรจะวิเคราะห์ให้ชัดเจนว่าจุดอ่อนของเราอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับแล้วก็คู่แข่งเราเป็นใคร นะครับอันที่สองก็คือกลุ่มเป้าหมายคือใครกันแน่นะครับ เจาะไม่มีใครที่สามารถกินกลุ่มเป้าหมายได้ทั้งตลาดคุณต้องหา segment ของตัวเองให้ได้ คือจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า วันนี้เนี่ยใครทำธุรกิจเนี่ยถ้าไม่มีแผนธุรกิจเนี่ย ผมคิดว่า
มันจะเป็นยังไง
ผมว่าประสบความสำเร็จยากแล้วนะครับ
จะไม่รุ่งใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มีผมว่าแทบจะไม่มีโอกาสเลยนะครับ ถ้าสังเกตธุรกิจรุ่นใหม่เนี่ยจะมีแผนธุรกิจ ด้วยกันทั้งสิ้น
อืม
นะครับไม่ว่าจะ มากจะน้อยผมว่าต้องทำแบบมืออาชีพวันนี้หมด หมดสมัยเรื่องเสื่อพื้นหมอนใบ ซื่อสัตย์ประหยัดอดทนหมดสมัยไปแล้ว
แค่นั้นไม่พอ
แค่นั้นไม่พอครับผมต้องทำแบบมืออาชีพมีแผนธุรกิจชัดเจน ต้องเป็น เรียกว่าเป็นมืออาชีพเท่านั้นนะครับ
อืมที่จะอยู่ได้และมีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าต่อไป
ครับ
ต้องมีแผนธุรกิจและต้องเป็นแผนที่เจ๋งด้วยนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแต่ว่าช่วงนี้ครับหนุ่มหล่อของเราครับ คุณเบิร์ดคุณวิกรานอามาตยกุลรออยู่นะครับ ไปพบคุณเบิร์ดและช่วงหน้าพี่ขุมผมยุทธนายังอยู่กับเฮียอ้วนนะครับ ใน Friday Special หลังจากเราพักกันครู่เดียวครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณสุขุมคุณยุทธนา ช่วงหลังๆเนี่ย Mercedes-Benz เนี่ยออกรถยนต์รุ่นใหม่มาหลายๆรุ่นเชียวนะครับ อาทิตย์นี้ผมก็พามาพบกับรถยนต์รุ่นใหม่อีกแล้วครับของ Mercedes-Benz นะครับ นั่นคือรถยนต์รุ่น ซี แอล เอ ซึ่งกำลังได้รับความนิยมอย่างมากมายในถนนบ้านเราเลยนะครับ เป็นรถเรียกว่าสปอร์ตคูเป้สี่ประตูนะครับ ซึ่ง Benz เองเนี่ยผลิตออกมาเอาใจวัยรุ่น เอาใจคนที่ชอบขับรถสนุกสนานนะครับ รถยนต์นี้เป็นรถยนต์ที่ประกอบในประเทศนะครับ เป็น เอส เค ดี Semi Knockdown นะครับ แล้วก็ออกมาด้วยกัน สอง รุ่นด้วยกันนะครับ นั่นก็คือตัว ซี แอล เอ สองร้อย แล้วก็ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ ความแตกต่างกันเนี่ยก็อยู่ที่ออปชันบางตัว แล้วก็เครื่องยนต์เป็นหลักนะครับ เครื่องยนต์ของตัว ซี แอล เอ สองร้อย เนี่ยให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แรงม้านะครับ สำหรับตัว สองห้าศูนย์ เนี่ยให้แรงม้าสูงถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับ อยากทดลองขับ ซี แอล เอ รุ่นใหม่นะครับ เชิญที่ Mercedes-Benz Star Flag ตรงดินแดงได้นะครับ รถทดลองขับเนี่ยเรามีพร้อมให้กับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตส่งช่วงนี้กลับไปที่คุณสุขุมคุณยุทธนา และอาทิตย์หน้าเรามาพบกับเกร็ดความรู้และข้อมูลใหม่ๆจาก Mercedes-Benz กันอีกนะครับ สวัสดีครับ
Say, kids, what time is it?
คำถามร่วมกิจกรรมประจำสัปดาห์นี้ คำถามถามว่าตัวละครในเรื่องสามก๊กท่านใดเป็นผู้ที่คุณสุรชัยชื่นชอบมากที่สุดครับ ระหว่างข้อหนึ่งโจโฉ ข้อหนึ่งโจโฉ หรือข้อสองขงเบ้ง หรือข้อสองขงเบ้ง ถ้าทราบคำตอบด่วนนะครับ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า หรือทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ at sign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ลุ้นรับของที่ระลึกจากทาง Starfact ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ สอง รางวัล และสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทแคร์ยู ดอท คอม ครับไทยเรนอาคารถเช่ามาตรฐานของคนไทยกับประสบการณ์การดำเนินงานกว่า สามสิบเจ็ด ปี หลากหลายบริการมาตรฐานสากล มากกว่าด้วยรถยนต์หลายรุ่นตอบสนองไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง สะดวกกับสาขาที่พร้อมให้บริการทั่วประเทศ ไทยเรนอาคาพร้อมให้บริการคุณเช่ารถโทรเลยครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรนอาคา ดอท คอม เที่ยวให้สนุกมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับกลับเข้าสู่ Friday Special ครับ พี่ขุมกับผมยุทธนา เรายังคงนั่งคุยอยู่กับพี่อ้วนหรือว่าเฮียอ้วนของเรานะครับ พี่ตกลงคนที่พี่ชื่นชอบอ่ะ บุคคลต้นแบบของพี่เนี่ย เป็นฝั่งตะวันตกหรือฝั่งตะวันออกเนี่ย
เป็นฝั่งตะวันออกครับ
ฝั่งตะวันออกตกลงท่านนั้นเป็นใครครับ
คือจริงๆผมศึกษาชีวประวัติคนมาเยอะนะครับ แต่เท่าที่รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ชอบก็คือขงเบ้ง
คงเบ้ง
ครับผม
จากสามก๊กนะครับ
ครับผม คือคนคนนี้เนี่ย คิดอะไรเป็นยุทธศาสตร์ นะครับความสำเร็จของเขาเนี่ยได้มาจากการศึกษาวิเคราะห์แล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือขงเบ้งเป็นคนที่มีข้อมูลเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จสิ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณต้องรู้ข้อมูลของคู่แข่งรู้ว่าคู่แข่งเป็นใครนะครับแล้วก็ วิธีการของขงเบ้งเนี่ย คล้ายๆกับสิ่งที่ผมตั้งเป็นแนวคิดในการดำเนินชีวิตด้วย ก็คือซื่อสัตย์ กตัญญู รอบรู้มองการไกลแล้วก็ใช้คนเป็น
ห้าอย่างนี้นะครับ
ครับผม
นะครับอันนี้คือจุดที่ชอบ
ใช่ครับ
นะแต่ว่าขงเบ้งเองก็ถูกมองว่ามีจุดอ่อนอยู่ด้วย <laughs> ใช่ไหมครับพี่อ้วน
ครับผมก็
มีไหมมีไหม
มีฮะก็คือหลังจากที่ศึกษาขงเบ้งมาแล้วเนี่ยผมคิดว่า จุดพลาดของขงเบ้งอันหนึ่งก็คือการสร้างคน
การสร้างคนเหรอฮะ
ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยได้คิดก็คือในจังหวะที่เรา แข็งแรงอยู่ในจังหวะที่เรากำลังดำเนินธุรกิจ ต้องอย่าลืมการสร้างคน
อันนี้สำคัญ
อันนี้สำคัญมากขงเบ้งจากไปก็คือเจ้าก๊กล่มสลายไม่เหลือใครเลยนะครับเหลือเกงกุยคนเดียวคนนี้ทำอะไรไม่ได้
ครับ
นะครับเช่นกันวันนี้เนี่ยใน Emperor เนี่ยผมพยายามสร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ Emperor เนี่ยไม่ได้สืบทอดด้วยสายเลือด ลูกของผมจะไม่ใช่เจ้าของ Emperor ในรุ่นต่อไป รุ่นต่อไปจะต้องเป็นพวกเขา ขึ้นมาแทน
บอกชัดเลย
บอกชัดแล้วก็ก็บอกกับลูกไว้ด้วยว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ อยากจะทำอะไรก็ไปทำ
อ้าว อ้าวแล้วลูกจบมาทำไงครับเนี่ย
<laughs> ก็เขาชอบไป คือจริงๆลูกลูกชายผมเนี่ยจบสถาปัตย์มานะครับ
เออ
ก็ทุกคนก็คิดว่าเขาจะมาต่อยอดธุรกิจ Emperor จริงๆไม่ใช่
เออเออเออ
เขาชอบไปเขียนโปรแกรมการ์ตูนในมือถือผมก็อ่ะไปไปเลยไปทำไปเลย
ตกลงไปทำงานข้างนอก
เขาไม่รู้หรอกว่าการจะสร้างบ้านขึ้นมาหลังหนึ่งเนี่ยเขาไม่เคยไปเทคอนกรีตแบบผมนะครับเขาไม่เคยไปอยู่หน้างานเขาไม่เคยไป แก้ปัญหาหน้างานไปทะเลาะกับคนงานไปคุยกับลูกค้าเหมือนผมนะครับ
พี่กลุ่มครับคุณผู้ชมครับพี่อ้วนของเรามีประสบการณ์ตรงแล้วก็บอกว่าลุยเองภาคสนามมาตั้งแต่ต้นจนมาถึงปีนี้จะย่างก้าวเข้าสู่ปีที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับพี่อ้วนบอกว่าขับมาหมดแล้ว แมคโคร รถบรรทุก
ครับ
พี่ขุมเข้าทางเลย
ครับ เข้าทางเลย
ไม่ถามไม่ได้แล้วครับ
ไม่ถามไม่ใช่ไม่ได้ไม่ให้กลับ ไม่ต้องต้องถามเลยครับ บนความสำเร็จบนคนที่มีคติประจำใจมีความหลักแหลมในการทำธุรกิจนะครับแล้วก็เดินได้มาอย่างมั่นคงอย่างเงี้ย พาหนะคู่ใจที่พี่อ้วนเลือกขับตอนเนี้ยคือรถอะไรครับ
สิบล้อเหรอครับไม่ใช่
อย่าบอกว่า
ไม่ใช่
แบ็คโฮนะครับ
คือตอนนี้เอ่อเมื่อสัก สามสี่ ปีก่อนนะครับเราก็รู้สึกว่า
ครับ
เอ๊ะเราก็อายุมากแล้วนะครับ
แหมเพิ่งจะยี่สิบสอง
<laughs> สิ่งสำคัญที่เราอยากจะตอบสนองความต้องการของตัวเองก็
ครับ
อยากจะหารถสปอร์ตเล็กๆสักคันหนึ่งนะครับคล่องตัวหน่อยเอามาใช้
คล่องตัวหน่อย ครับ ครับ
ทุกวันนี้เราเอ่อก็ไปมอง เอส แอล เค ของ Benz น่ะ Mercedes
Mercedes-Benz เอส แอล เค
ครับ
ครับผมก็ออกมาก็ขับอยู่เนี่ย สามสี่ ปีแล้วก็ประทับใจ
ครับ
ครับผม ก็คล่องตัวดีนะครับปุ๊ดปั๊ดก็ทันใจแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือยังไม่เคยขับรถสปอร์ตนะครับก็อยากจะสนองความต้องการของตัวเองสักนิดนึงนะครับก็ก็เลยไม่ผิดหวัง
ครับ ครับ
ทำไมต้อง Benz ทำไมต้อง Mercedes-Benz และทำไมต้อง เอส แอล เค ครับ
คือผมว่าราคากับคุณภาพเนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ สปอร์ตรถสปอร์ตทั่วๆไปเนี่ยผมว่า Mercedes-Benz นี่น่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้ว
ครับ
เอส แอล เค นี่คุ้มค่าที่สุดแล้วหนึ่งราคาไม่แพงสองสมรรถนะดีมากนะครับแล้วก็
อืม
สวย
อ่าท้ายสุดครับอะไรคือจุดมุ่งหมายสูงสุดในชีวิตของเฮียอ้วนครับ
จริงๆวันนี้เนี่ยเคยสั่งกับลูกๆไว้นะครับว่าถ้าผมผม ตายไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรให้ผมเขียนป้ายหน้าหลุมศพ เล็กๆว่าเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Emperor House แค่นั้นพอ
ครับเอาละครับขอบคุณครับพี่อ้วนครับ
ขอบคุณมากครับยินดีครับ
ครับพี่อ้วนขอบคุณมากครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากครับพี่อ้วนครับครับผม
พี่ขุมครับเป็นไงครับสองสัปดาห์ติดต่อกันความโดดเด่นมากๆของ
ครับ
Emperor เรื่องแบรนด์เห็นว่าพี่ขุมติดอกติดใจใช่ไหมครับ
ผมงงกับความเป็นพี่อ้วน แล้วก็ Emperor
ครับ
งงขนาดว่าพี่เขาทำมีท่าไหนอ่ะทำให้คนที่รับสร้างบ้านหรือคนที่จ้างให้พี่อ้วนสร้างบ้านให้เนี่ยยอมเอา Emperor ไปแขวนไว้หน้าบ้านอ่ะ
ให้ติดให้ติดแบรนด์หน้าบ้านเลย
เออพี่ยุทธลองคิดดูสิอยู่ดีๆถ้าผมขายรถ Star Flag ไปสักคันแล้วบอกพี่ครับเดี๋ยวขอเอาโลโก้
ครับ
Star Flag ไปแขวนไว้หน้ารถหน่อย
อืม
ผมว่าไม่ใช่ง่ายนะพี่ยุทธไม่ใช่ง่ายเลย
อ่า ครับ
น่าจะเริ่มต้นมาจากความภูมิใจ ในการสร้างของ Emperor ด้วย
อืม
นะครับแล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างไปตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ
จนทำให้รู้สึกว่าโอ้โหมันมีความภาคภูมิใจในแบรนด์ Emperor กับผู้รับเหมาไปด้วย
ครับคือเจ้าของภูมิใจอยู่แล้วแต่ว่าทำให้ลูกค้าภูมิใจตามไปด้วยอันนี้ไม่ง่ายแต่เขาทำได้นะครับ
ครับ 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 ใช่ครับ
อีกจุดหนึ่ง
ครับ
Emperor แจ้งเกิดในช่วงวิกฤต
เห็น
ช่วงต้มยำกุ้งอ่ะ
เห็นพิยุทธบอกว่าถูกใจมากอันนี้
ทำได้ไงอ่ะพี่ขุม
ว่าเกิดได้ไงในในสภาวะที่คนส่วนใหญ่เนี่ยถดถอย
แล้วขอปิดท้ายเรื่องเฮียอ้วนด้วยเรื่องนี้แล้วกัน
ครับ ครับ
บุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเฮียอ้วนของเราคุณสุรัตน์ชัยนะครับ
ครับ ครับ
หรือบุคคลที่เป็นต้นแบบก็คือคงเบ้งอ่ะ
ครับ
คงเบ้งมีข้อดีหลายด้าน แต่จุดอ่อนด้านหนึ่งก็คือไม่ได้เตรียมสร้างคนไว้
ครับ
เฮียอ้วนเนี่ยเอาจุดนี้มาปรับปรุง แล้วก็สร้าง generation สอง สาม ของ Emperor เพื่อจะทำให้บริษัทเนี่ยได้มีโอกาสเติบโตต่อไปโดยอาศัยพลังอันเข้มแข็งของลูกหม้ออะ
ครับใช่ครับ
ประเด็นนี้เนี่ยไม่ชมได้ไงพี่
เจ้านะ
แถวเลยอ่ะ
ใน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 ความรู้สึกผมผมเชื่อว่าพี่อ้วนเองเนี่ยอาจจะเป็นผู้รับเหมามาก่อนด้วยถึงรู้จริงถึงธุรกิจค่อนข้างมาก
ครับ ละเอียดอ่ะ
ละเอียดมากนะครับแล้วก็วางแผนไปถึงการส่งต่อ
ครับ
การทำธุรกิจเราเกือบทุกเทปเลยผู้บริหารทุกคนจะมีจุดจุดหนึ่งที่เราคิดว่าจะเหมือนกันก็คือว่าเวลาเขาพูดถึงแบรนด์เขาโอ้โหตาเขาประกายลุกวาวเลย
ใช่ใช่
นั่นหมายถึงว่าเขารับความเป็น Emperor ไว้ในตัวเต็มตัวมากๆเลย
อืม
สำคัญที่สุดคือการส่งต่อ
ครับ
รุ่นต่อไปจะทำได้ไหม
อ่าท้าทายนะครับท้าทายแต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง
ครับ ครับ ครับ
และผมคิดว่ารายการ Friday Special สัปดาห์ที่แล้วและสัปดาห์นี้ การก้าวขึ้นมาสู่ความสำเร็จของคนคนหนึ่ง วิธีคิดวิธีแก้ไขปัญหา และมุมมองในการที่จะก้าวหน้าต่อไป น่าจะเป็นประโยชน์มากๆในการที่เราจะนำไปปรับใช้กับธุรกิจ
ครับ
และในการดำเนินชีวิตของเรานะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
สัปดาห์นี้เวลาหมดแล้วครับทั้งพี่ขุมผมยุทธนาและทีมงานทุกคนลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า เวลาเดียวกันนี้นะครับ สวัสดีครับ คำถามร่วมกิจกรรมประจำสัปดาห์นี้ คำถามถามว่าตัวละครในเรื่องสามก๊กท่านใด เป็นผู้ที่คุณสุรชัยชื่นชอบมากที่สุดครับ ระหว่างข้อหนึ่งโจโฉ ข้อหนึ่งโจโฉ หรือข้อสองขงเบ้ง หรือข้อสองขงเบ้ง ถ้าทราบคำตอบด่วนนะครับ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า หรือทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ at sign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ลุ้นรับของที่ระลึกจากทาง Starfact ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ สอง รางวัล และสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูธแคร์ยู ดอท คอม ครับ รายการ Friday Special สนับสนุนโดย บริษัทไทยเลนอาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัด โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 บริษัท Starfact จำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า